หลวงปู่สุขนะฮะวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นแบบนี้ครับทุกคน แต่นี่เราอยู่ที่รีสอร์ท111 นะครับรีสอร์ท and สปาทุกคน ทานอาหารเช้าอร่อยมาก แล้วก็นี่ค่ะหลวงปู่สุขเกจิอาจารย์ดังเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรนะฮะคำขวัญของชัยนาทคำแรกเลยวรรคทองก็คือหลวงปู่ศึกหลวงปู่ศึกสุขลือชา หลวงปู่ศึกลือชานะครับ เจ้าพระยาลืออะไรนะ ลือนามใช่ไหม ใช่ไหมลือลั่นใช่ไหมลือลั่นหรือลือนามนี่แหละนะฮะเห็นไหมจะมีเขื่อนเจ้าพระยาหลวงปู่สุข ซึ่งกรมหลวงชุมพรเป็นศิษย์เอกเลยนะครับแล้วก็ได้มรณภาพปีเดียวกันกับที่สวรรคตของเป็นปี 2466 ที่กรมหลวงชุมพรก็สวรรคตปีเดียวกันทุกปีวันที่ 19 พฤษภาคมนะเพิ่งจะครบรอบ100 ปีไปเมื่อปี 2546 เพราะท่านมรณภาพท่านสิ้นพระชนม์นะกรมหลวงชุมพรก็คือปี 2466 นะคะแล้วก็วันพระราชสมภพของท่านก็คือ 19 ธันวา ครบรอบ100 ปีเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันนะครับกรมหลวงชุมพรศักดิ์สิทธิ์มากใครไปหาดทรายรีจะรู้ฉะนั้นแต่วันนี้เรามาเยือนอุ้ยเรานึกว่ามาจริงๆวันนี้เรามาเยือนที่อำเภอสรรคบุรีก็ได้มีโอกาสนึกถึงหลวงปู่สุขเพราะว่าเป็นคำขวัญประจำจังหวัดนะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่สรรคบุรีเราก็ ไม่ลืมว่านี่คือชัยนาทเมืองประวัติศาสตร์ที่สวยงามมีรีสอร์ทน่ารักธรรมชาติแล้วก็กันเองมีน้ำใจทักทายไม่หยิ่งเลยพนักงานน่ารักมากอาหารเช้าอร่อยมากอยากให้คนได้ มาชิมมาอุดหนุนมาเมือง ส้มโอดกนะครับส้มโอดกมากอร่อยมากเนื้อจะเป็นขาวเงินเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความ หอมหวานนะครับปลูกทุกอำเภอเลยนะครับเป็นสินค้าโอท็อปเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงสร้างรายได้ให้กับจังหวัดชัยนาททุกอำเภอปลูกง่ายขึ้นง่ายครับก็คือส้มโอขาวแตงกวาทุกคนตกลงคำขวัญประจำจังหวัดชัยนาททุกคนจำได้ยัง ให้นึกให้นึกทุกคนให้นึกนะครับ นี่ค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก นะครับรีสอร์ท ที่พักที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ระดับ world class ถึงแม้จะอยู่ที่ จังหวัดชัยนาทเนาะมาจากกรุงเทพก็ประมาณ100 กว่ากิโลได้ไหมขับมาผ่านสุพรรณผ่าน ชัยนาทไปนครสวรรค์ได้แต่แวะที่นี่ก่อนนะฮะก็คือสรรคบุรีถ้าเกิดมาจากกรุงเทพอยู่ทางซ้ายที่นี่ก็มีจัดทริปด้วยทุกคน แม่น้ำน้อยเป็นแม่น้ำประวัติศาสตร์ของที่นี่ อาหารเช้าปังมากนะครับ นี่ฮะทุกคน อำเภอในจังหวัดชัยนาทก็จะชื่อเพราะๆอันนี้ น้ำตกเขาปิดแล้วทุกคนน่ารักมากนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศภายในรีสอร์ทนะครับทุกคน ตกลงคำขวัญประจำจังหวัด ชัยนาทจำได้ไหม แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าต้นไม้ประจำจังหวัดชัยนาทก็คือต้นมะตูมนะครับทุกคนรู้จักต้นมะตูมใช่ไหมแต่ถ้าดอกไม้ก็เป็นดอก ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเป็นสัตว์น้ำสัตว์ประจำสัญลักษณ์ของจังหวัดชัยนาทก็คือปลาชนิดหนึ่งเรียกว่าปลาแดงต้องไป search หาใน Google แล้วล่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราพาไปชมนี่ค่ะเป็นห้องอาหารกลางวันแต่ถ้าเป็นห้องอาหารเช้าจะอยู่มุมนี้ นะครับมุมนี้ ชอบมุมนี้ที่สุดเพราะว่าอยู่ริมนาทุ่งนาทุกคนนี่กำลังตัดหญ้ากัน นะครับ111ตอง1รีสอร์ทแอนด์สปาย้ำอีกทีหนึ่งอนุสาวรีย์ขุนสรรหนึ่งในวีรชนบางระจันก็เป็นชาวอำเภอสรรคบุรีก็คือขุนสรรไปจากที่นี่นะครับ6 กิโลใครจะขับรถไป นะฮะแต่จักรยานที่นี่เขาปั่นเฉพาะในที่นี่นะฮะเขาจะไม่ให้ปั่นไปไหนไกลเดี๋ยวยางระเบิดแล้วหาที่ซ่อมลำบากด้วยถูกไหมฮะทุ่งดอก ผักบุ้งสวยมากทุกคนแล้วใครจะไปชมวิวเขื่อนเจ้าพระยาจากตรงนี้ก็ประมาณ16 กิโลเมตรนะครับสวนนกชัยนาทอ๋อคำขวัญประจำจังหวัดชัยนาทมีคำว่านามระบือสวนนกต่อเข้าไปด้วยนะทุกคนหลวงปู่สุขลือชา นะครับแล้วก็เขื่อนเจ้าพระยาลือนามใช่ไหม ใช่ไหมครับงามระบือสวนนกถูกไหม นะครับแล้วก็ส้มโอดกขาวแตงกวาทุกคน นะฮะแล้วก็ตรงนี้จากจุดตรงนี้โรงแรม111รีสอร์ทแอนด์สปาสามารถไปพระปราง3ยอดพระปรางเรียกว่ากีบมะเฟืองพระปรางนะฮะยอดกีบมะเฟืองหายากนะทุกคนนี่จากตรงนี้5 กิโลแล้วก็ไปกราบนมัสการหลวงปู่สุขนะฮะที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจากจุดนี้ไป25 กิโลเองทุกคน นะครับ เลิศไหม มาไล่อำเภอที่นี่มีอำเภอมโนรมอำเภอหันคาอย่างอำเภอหันคาเขาก็มีนะคำขวัญของเขาว่าลองไปศึกษาดูเป็นที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากเกาะเมืองเขาจะสวยอำเภอหันคาแต่สรรคบุรีเนี่ยมีวัดสังฆารามสังฆาวาสประมาณนี้ฮะอยู่รอบๆวัดโพธารามหลวงปู่ผอมอย่างเงี้ยมีแต่เกจิอาจารย์ดังๆดีๆทุกคนดูบรรยากาศสิครับ เลิศมาก นี่ด้านในนะครับแต่ถ้าด้านนอกก็จะเป็นแนวแบบคาราวานก็มีเป็น camping area เป็นกระโจมเป็นเต็นท์แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวหลังๆรีสอร์ทน่ารักมากทุกคน ฉะนั้นเนี่ยใครเดินทางมาในที่สวยๆแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมารถส่วนตัวหรือไม่ก็รถประจำทางรถเมล์นะฮะก็เดินทางไม่ยากแล้วก็มาแบบสบายๆนะครับ อย่างโดยส่วนตัวเองก็จะไม่ขับรถส่วนตัวมาต่างจังหวัดจะได้สัมผัส สำนวนที่บอกว่า be a traveler don't be a tourist ก็คือจงเป็นนักเดินทางแล้วก็เดินนะฮะทุกคนเดินชมเมือง แล้วก็จงเป็นนักเดินทางอย่าเป็นนักท่องเที่ยวประมาณนี้เป็นสำนวนที่มีความหมายลึกซึ้งนะครับทุกคน นักท่องเที่ยวบางทีเราก็สะดวกสบายเนาะแต่ถ้าเดินทางเราอาจจะต้องลุยบ้างเก็บบรรยากาศนะฮะงดงามตามท้องเรื่องนะครับทุกคน เราชอบมุมรับประทานอาหารมุมนี้มากทุกคน อย่างเมื่อกี้เราพูดถึงหันคาก็จะมีคำขวัญแต่ละอำเภอของชัยนาทนะหันคาก็บอกว่าหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์งามวิจิตรบึงฉวากเขามีบึงน้ำบึงสัตว์ด้วยนะคะแหล่งปลามากละหานบัวใช่ไหม รื่นรมทั่วเขาสารพัดดีมีเขาสารพัดดีด้วย เด่นเป็นสีชาวหันคางามสุดตาเกาะเมืองก็จะมีเกาะเมืองนะชาวหันแต่ถ้าเกิดเป็นสรรคบุรีล่ะคำขวัญ ใครพอจะทราบบ้างเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีไหม นะครับพร้อมทั้งบุคคลที่เป็นชาวชัยนาทที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงอ๋อนี่ไง ลิเกอยู่คนหนึ่งใช่ไหมเป็นชาวชัยนาทจิ้งหรีดขาวด้วยไหม ทุกคนแล้วก็ที่ร้องเพลงตาดาดาดา ชื่ออะไรนะ ที่นักร้องอะฮะ รู้จักไหมที่ร้องเพลงเพราะๆนะฮะร้องเพลงบุพเพสันนิวาสด้วยอะนะครับคำขวัญของอำเภอสรรคบุรีเรามาเฉลยกันในคลิปต่อไปดีไหม อย่างที่แน่ๆเนี่ยต้องมีพระปรางทรงกลีบมะเฟืองเมืองวีรชนขุนสรรแน่นอนนะครับแล้วก็บุคคลที่ดังๆของคนชัยนาทเนี่ยนะครับผ่องศรีวรนุชไงพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เกิดที่นี่นะทุกคนแล้วก็ไปโตที่อำเภอสองพี่น้องใช่ไหม ทุกคน นะครับ สำหรับคลิปนี้เราโพสต์สั้นๆก่อนนะครับและบอกต่อสิ่งดีๆความดีทำยากแต่ต้องทำนะทุกคนฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเรารักษาในความดีช่องของเราเป็นช่องเล็กๆ